คือปั๊มสูบโคลนที่ขึ้นชื่อว่าทนและดีที่สุดในโลก สามารถดูดโคลนตมเหนียวข้นหรือแม้แต่เศษหินได้อย่างสบาย ท่านไหนหาอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดกับราคาถูกสุดในไทยเพราะเราไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าไปชมกันครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักแบรนด์นี้กันก่อน ปั๊ม KOSHIN มีต้นกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่นมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน และส่งขายออกทั่วโลกอีกกว่า 160 ประเทศนะครับ การันตีผู้ใช้งานจริงแล้วกว่า 1 ล้านเครื่องทั่วโลกและในไทยกว่า 100,000 ตัวค่ายนี้เขามาเป็นเบอร์หนึ่งทั้งในเรื่องของคุณภาพและความทนทาน สามารถดูดโคลนตมเลนเหนียวข้นหรือน้ำปนเลนไม่ว่าจะเป็นตามร่องสวนหรือก้นบ่อเนี่ยได้อย่างสบายนะครับรวมถึงยังเป็นแบรนด์เดียวในโลกที่สามารถดูดกรวดหรือหินขนาดไม่เกิน 1 เซนได้อีกด้วย โดยวิธีการใช้ท่านสามารถนำหัวกะโหลกไปจี้บริเวณที่ท่านต้องการดูดได้เลยครับตัวปั๊มเป็นระบบ auto suction ไม่ต้องกรอกน้ำที่สายกรอกน้ำแค่ที่ปั๊มเขาจะดึงขึ้นมาเอง ไม่แนะนำให้ท่านดูดโคลนโดยที่ไม่มีน้ำเลี้ยงอย่างน้อยโคลนที่ท่านดูดจะต้องมีน้ำไม่เช่นนั้นปั๊มจะไม่สามารถลำเลียงออกมาได้นะ จุดเด่นของค่ายนี้สิ่งที่ทำให้คุณภาพและความทนทานเหนือกว่าค่ายอื่นๆนั่นคือตัวใบพัดและชุด Mechanical Seal ถูกออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะซึ่งต่างจากปั๊มดูดน้ำทั่วไปท่านผู้ชมสังเกตดูตัวเขี้ยวเขาจะใหญ่กว่าทั่วไปออกแบบมาเพื่อดูดโคลนโดยเฉพาะนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงดูดโคลนได้ดีมากๆรวมถึงชุด Mechanical Seal ถูกออกแบบมาสำหรับรองรับหน้างานที่มีโคลนทรายหรือกรวดในปริมาณมากทนทานต่อการสึกหรอและการกัดกร่อนได้ดีนั่นเองครับซึ่งหากเทียบกับงานจีนราคาย่อมสูงกว่าแต่หากท่านไหนไม่ติดงบเน้นใช้งานระยะยาวคิดแล้วยังไงก็คุ้มครับแต่ถ้าใช้ KOSHIN และใช้อย่างถูกวิธี 5 ปียังไม่ได้ซ่อมครับทางเจ้าสัวเราเป็นตัวแทนจำหน่ายปั๊ม KOSHIN และปั๊มสูบโคลนเจ้าใหญ่สุดในไทยมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลพร้อมศูนย์บริการซ่อมอะไหล่ครบวงจรเรียกได้ว่าซื้อกับเจ้าสัวสบายใจที่สุดแล้วครับจากคลิปที่แล้วเปิดตัวไปสินค้าหมดไวมากๆรวมถึงทั่วโลกตอนนี้เกิดอุทกภัยพร้อมกันทำให้สินค้าขาดตลาดนานหลายเดือนในส่วนของรอบนี้สินค้ามีเข้ามาแล้วแต่มีไม่เยอะเนื่องจากเฮียแบ่งมาได้เท่านี้จริงๆนะครับมาดูในส่วนของรุ่นกันบ้างครับจะมีขนาดท่านเลือกนั่นคือ2นิ้วและ3นิ้วสำหรับท่านที่ชมคลิปนี้ได้สิทธิ์ราคาโปรรุ่น STV 50X ขนาดปั๊ม2นิ้วครบชุดพร้อมเครื่อง KOSHIN นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ย้ำอีกครั้งปกติท้องตลาดจำหน่ายกันไม่ต่ำหมื่นสำหรับ FT เจ้าสัวเอาราคานี้ไปครับเพียง 8,790 และขนาด3นิ้วท้องตลาดจำหน่ายกันไม่ต่ำหมื่นเจ้าสัวจัดให้ครับเพียง 9,890 ถ้วนในส่วนของอุปกรณ์มีท่านครบชุดพร้อมใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อต่อสายเข็มขัดและสายหัวกะโหลกดูดน้ำเพียงแค่ท่านถือท่อดูดและท่อส่งก็ใช้งานได้เลยครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยชำระปลายทางได้ไม่มีอะไรต้องเสี่ยงนะครับขออนุญาตแถมให้ท่านผู้ชม1รุ่นสำหรับท่านไหนอยากได้เป็นน้ำมันดีเซลครับรุ่นนี้3นิ้วรุ่นยอดนิยม DSP 80 ของค่าย Misumax ตัวนี้ปกติท้องตลาดจำหน่ายกันไม่ต่ำ 35,000 เจ้าสัวจัดให้เพียง 29,900 ถ้วนเท่านั้นนะครับนึกถึงปั๊มสูบโคลนนึกถึงเจ้าสัวเกษตรท่านไหนชมคลิปจนจบต้องขอบพระคุณท่านมากเช่นเดิมนะครับที่ติดตามช่องเจ้าสัวมาโดยตลอดฝากกดไลค์กดแชร์หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านแล้วเจอกันคลิปหน้าเฮียบอสจัดให้เสมอขอบพระคุณที่รับชมครับ